ครับผม ที ซี Channel นะครับ นี่เรามาดู
แกคือมาส้มลูกเหมา
ลุงมากินข้าวบ้านแม่มาต่อยแต่เช้าเลยนะครับ พร้อมกับทีมช่างนะครับ กับข้าวมีอะไรบ้างเนาะวันนี้
แกงสาร
แกงแกงแกงไก่
ใครก็ไม่เคยได้
แกงไก่ใส่สาร
โอ้เขารับแกงมาตั้งแต่ไหนแล้วค่ะตั้งแต่นู้นตั้งแต่พ่อแม่เราหนู
ยาตายาย
กินแล้วหนูพวกหนู
มันเป็นต้นยังไง
โอ้อยากจะอธิบายเลยเนาะ แถวนี้ก็หา
ยาวๆแน่เลยที่เป็นท่อนๆเหมือนหน่อไม้ใช่ไหม
อ๋อที่อยู่น้ำเขา
มันเล็กๆนะคะมันจะประมาณเท่านี้
มันไม้ประดับที่ก็ปลูกตามอุทยาน สวนสาธารณะแต่มันจะเป็นต้นแข็งๆ
ใบเขาจะสวยมากคล้ายๆใบหมาก
แล้วฉีกเอาฉีกเอายอดมัน
แถวชัยภูมิอะไรเมื่อก่อนไปปลูกมัน
ไม่สูงหรอกต้นสาร
ต้นน้อย
เท่าเข่าก็มีเท่าเอวก็มี
ใบมันก็เหมือนใบกับ
สูง คล้ายๆใบอะไรลุง
ใบอะไร
ดับไหมของผม
ไม่ดับ
ผมส่วนมากมันจะดับ
แต่ว่ามันก็เล็กลงมาเนอะมันย่อยลงมาอีก
ต้องเอาออกจากในกรอบเนี่ยมันร้อนระบายความร้อนไม่ได้
ลูกสาร
ใบมันลักษณะเหมือนใบตาลนะ
ใช่ค่ะมันเล็ก
มันจะเป็นอุ้มๆแบบนั้น
มันจะสวย
มันจะเป็นพุ่มเล็ก
ๆจ้าเป็นพุ่ม
พุ่มเป็นพุ่ม
อ๋อเป็นพุ่มอย่างนั้น
อุ้มอุ้ม
เป็นอุ้ม
เป็นอุ้มอุ้ม
เข้าใจเลยเป็นอุ้ม
เข้าใจเลยนุบอกคิดยังไม่เห็นภาพเลยใช่ไหมนุ
เป็นพุ่มพุ่มเป็นอุ้มอุ้ม
นุก็แซ่บน้ำสดจนเหลื่อมแม่ขนาด
เราก็
ตอนแบบนี้
คนเราก็หากินแปลก
ๆเวลาเราขึ้นไป
เขาพากินนะคะ
เราก็จะเป็นสี
ไม่แปลกนะ ที่เราเป็น ที่เราเป็นลูกเป็นหลานได้กันเพราะ ตายายพากิน
อืมก็จะรุ่นพ่อรุ่นแม่ค่ะพากิน
เก่งนะ
ไม้ที่มัน
หันหลังให้กล้องแล้ว
หนอนใบไม้กินได้เราก็กินได้
ค่ะคลิปนี้ก็ฝาก
เรียก
ก่อนลงไลฟ์นะคะ
ของอาหาร
ที พี สกินนะคะเซรั่ม
เหมือนเราไปป่า
เจลอาบน้ำ
ถ้าเราเจอพวก
แล้วก็เจลล้างหน้า
หนอนพวกอะไรมันกินใบไม้ใบไม้อะไรที่หนอนกินแล้วไม่ตายเรากินได้
ฝากไอ้ต้าฟูแขก
แต่ใบไม้อะไรที่มันไม่กินเราก็อย่าไปกิน มันมีพิษแค่นั้นเองแค่นั้นเองเหมือนเห็ดนั่นแหละ
กระบอกดิบเขายังกินเนาะ
เห็ดแต่ถ้าเกิดว่าเห็ดมีพิษอ่ะ หนอนมันก็ไม่เจาะ พอกินแล้วมันตาย ดอกสวยๆงามๆมันอย่าไปอย่าไปอย่าไปใกล้กันนั่นแหละ คือคนนะครับสวยๆงามๆมาระวังให้ดี
สวยๆข้างๆสวย
ก็ให้ระวังเพราะเขา
ให้ระวังบ่ได้ให้ใกล้
ให้ระวังอาจจะมีเราคนเดียว
ที่ไล่คือเมย์ไทยไทยสีกัน
ก็อาจจะมีหลายคนไง
เนาะเมย์เนาะ
โอ้ยผู้ใดเนาะมาเด็ดกิน ลุง ลุง กินยอดมะยม
ใครตีหัว โอ้ตีหัวใครเขาตีก่อน ตีเขาก่อน
ปาดปาดไม่ยั้ง
ใจไม่กล้าปากกล้าใจไม่กล้า
ตีเขาก็ทำร้ายร่างกายเรา
เขายังไม่ตีก็แสดงว่าเขายังไม่ตี
ขอลงก่อนนะครับ
ได้หนึ่งนาทีเอง
นะครับฝาก ที พี Skin ของลุงด้วยนะครับสินค้า ที พี Skin วันนี้กินข้าวนะครับกับลุง ก่อนลงงานนะครับ
กิน
สวัสดีครับ
ง่ายมาดู
ชีวิตชาวบ้านนะครับ ลุงก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ
อันนี้มันใหญ่
แอดบัตรเหรอ
ไปไปบ้าน ข้าวไหม
แต่บ้านแกกินข้าวสาย ลุงน่าจะอิ่มแล้วนะครับผมช่วงนี้ เพราะว่า กินข้าวตอนเช้าผมว่า มาก็
ตำมะละกออยู่
ลุงใกล้จะกินอิ่มแล้วก็ย่าอุ้มก็ไปกินข้าวด้วยนะครับ
ของหวาน ไม่ balance ร่างกาย อ่ะ รสชาติก่อนจะรู้เออมันเหมือนหวายเนาะรสชาติแบบผม ถ้าอยู่ที่ที่เราฉีกกินใหม่ๆ หวานมัน โอ้กว่าจะเก็บได้แต่ละต้นนะ หลายชั่วโมงเด้อกว่าจะได้ถ้วยนึง ยอดเล็กๆเองยอดมันยอดมะยมยอดสีก็จะ
ถึงต้นสาย
แพงครับถ้าเขาขาย ไปแล้ว ไปแล้ว
ไปแล้วตาชาญนู่น
ไปไปแล้ว แม่บอกไง ไปไปไปมาเลยพ่อ ทอง ได้ปูแค่ร้ายแล้วก็
ล้างมือแล้ว กินข้าวกิน โอเคเนาะลุงก็จะได้พักผ่อนนะครับในช่วงนี้ ก็กินกินข้าวเสร็จแล้วก็จะลงงานแล้วนะครับ เราก็คุยธุระกันกับ พ่อผู้ใหญ่เปรี้ยว น้ำเปรี้ยว น้ำเปรี้ยวไปเที่ยวไหนมาลูก ฮะ มาเปรี้ยวเอ้ย มาเปรี้ยว โอ้ไปวิ่งเล่นกับแม่แต่แต่เช้าเลยง่วงอะเนี่ย เหนื่อยอะดิ ฮะเหนื่อยเหรอฮะน้ำเปรี้ยวเหนื่อยเหรอ โอ้ดูท่านอนเนาะสบายใจเลย อืม น้ำเปรี้ยวก็ เมื่อเช้านี้ก็ตื่นสายนะครับแม่ต้องได้ปลุกเอาเนาะเมื่อเช้านี้ แม่หนูนาก็ปลุกน้ำเปรี้ยวขึ้นมา พาน้ำเปรี้ยวไปวิ่งเล่นแต่เช้าเลยเนาะ พ่อต่อก็ตื่นทีหลังนะครับตื่นตื่นมาก็ไปอาบน้ำนะครับ ทำภารกิจส่วนตัวนะครับ ก็เจ็ด เจ็ดโมงกว่าๆก็ออกมาแล้วนะครับผม น้ำเปรี้ยวน่าจะง่วงนอนนะครับ ใส่จะง่วงนอนนะเนี่ย น้ำเปรี้ยว นอนเฝ้ารถนะครับเนี่ยรถก็จอดไว้ตรงนี้นะครับผม รถน้ำเปรี้ยวก็จอดไว้ตรงนี้ ง่วงนอนเนาะ ถ้าพอจับรถบีบแต่แต๊บๆรู้เลยวิ่งจูดเลยนะครับ วิ่งมาขึ้นรถเลย หูดีมากเลยบางทีไม่ได้บีบแต่นะครับบางทีนอนอยู่ในบ้านเนี่ย พอพ่อขยับรถได้ยินเสียงกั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 งนะรู้เลย ลุกปุ๊บปั๊บขึ้นมาเลยนะครับ ก็เป็นความน่ารักของน้องเปรี้ยวเนาะ ก็ เหงาไม่มีเพื่อนเนาะ บางทีพ่อก็พาน้องเปรี้ยวไป แถวแถวกกตูมมั่งบางทีก็กลางหมู่บ้านมั่งนะ กลางหมู่บ้านก็จะไม่ค่อยได้ถ่ายนะไปเป็นกลางหมู่บ้าน โอเคนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเตือนให้กับ ที ซี ชาแนล ด้วยนะครับขอบคุณครับ